มีเสียงเตือนออกมาแล้วยังบริษัท ทวิตเตอร์นะคะโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่ที่อีลอน มัสก์เป็นเจ้าของว่าอาจจะถูกสั่งระงับให้บริการ หรือว่าต้องยุติการบริการในสหภาพยุโรป ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า ทวิตเตอร์ถอนตัวจากข้อตกลงร่วมในการทำแนวทางปฏิบัติร่วมกันนะคะเพื่อที่จะดูแลและตรวจตราเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนขณะที่สหภาพยุโรปก็ออกกฎหมายการให้บริการดิจิทัลซึ่งมีผลบังคับใช้และทางเลือกของ Twitter ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนักนอกจากต้องยุติการให้บริการค่ะคุณชลันทรโยธาสมุทรวิเคราะห์เรื่องนี้ค่ะ
Bye bye birdie หรือว่าลาก่อนเจ้านกน้อย สัญลักษณ์ของทวิตเตอร์นะคะถูกนำมาพาดหัวเชิงหยิกแกมหยอกโดย Euronews โดยเฉพาะกรณีที่ทวิตเตอร์ประกาศถอนตัวจากข้อตกลงร่วมระหว่างสหภาพยุโรป กับบริษัทแพลตฟอร์มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่มีข้อตกลงร่วมกันก่อนหน้านี้ ต่อการจัดการปัญหาข่าวลวงข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือนที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะคะ ขณะที่เทียรี่เบตันกรรมาธิการของสหภาพยุโรปที่ดูแลเรื่องนี้นะคะ ก็ออกมาทวิตข้อความว่าแม้ทวิตเตอร์จะถอนตัวจากข้อกำหนดนี้ วิ่งหนีได้แต่ว่าอาจจะหลบไม่พ้นนะคะ เพราะว่าข้อตกลงกฎหมายการให้บริการดิจิทัลหรือว่า Digital Service Act DSA นี้ก็จะมีผลบังคับใช้ทั่วสหภาพยุโรปกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ขณะที่กฎหมาย DSA นะคะหรือว่ากฎหมายที่พูดถึงการให้บริการด้านดิจิทัล เป็นกฎหมายแพ็คคู่ที่มาพร้อมกับ DMA หรือว่า Digital Marketing Act ที่ว่าถึงเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการเปิดพื้นที่การแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมบนแพลตฟอร์มออนไลน์ และที่สำคัญก็คือพูดถึงเรื่องการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโลกออนไลน์ ซึ่งเน้นในเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ใช้บริการทุกคนอย่างเท่าเทียมที่จะต้องได้รับการปกป้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ปัญหาการเผยแพร่เนื้อหาที่ผิดกฎหมายบนโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบของผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ ตั้งแต่บริการเว็บโฮสติ้งออนไลน์แพลตฟอร์มไปจนถึงกลุ่มผู้ให้บริการออนไลน์แพลตฟอร์มขนาดใหญ่ข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็น Google Meta YouTube TikTok ที่เข้าถึง 10% ของผู้ใช้งานในยุโรป คิดเป็นประมาณ 45 ล้านคนนะคะ แม้ว่า Twitter จะประกาศถอนตัวไปจากข้อตกลงร่วมนะคะ แต่ว่าถ้า Twitter ยังต้องการให้บริการในสหภาพยุโรป ก็ยังคงต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะถูกถอนให้บริการออกจากสหภาพยุโรปค่ะ เมื่อไปดูที่ตัวกฎหมายนะคะ มีการพูดถึง หน้าที่และก็ความรับผิดชอบของผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่แรกในเรื่องของการจะต้องรายงานอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองนะคะ มีหน้าที่ที่ 2 ก็คือจัดการในเรื่องของปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเอง รวมไปถึงมีระบบที่จะปิดกั้นการเผยแพร่เนื้อหาที่เข้าข่ายผิดกฎหมายแล้วก็เป็นอันตราย อีกระบบที่สำคัญก็คือจำเป็นจะต้องมีระบบร้องเรียนที่เข้าถึงง่ายสำหรับผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งรวมไปถึงเด็กๆด้วยค่ะ ในกรณีผู้ให้บริการแพลตฟอร์มหากทำผิดกฎหมายของ DSA อาจจะต้องโดนโทษหนักนะคะ มีโทษปรับถึง 6% ของมูลค่าทางธุรกิจทั่วโลกต่อปี แล้วก็เกิดยังมีการทำผิดซ้ำผิดซ้อน ผู้ให้บริการรายนั้นก็อาจจะต้องยุติการให้บริการในยุโรป ดิฉันได้พูดคุยกับคุณสุพิญญากลางนรงค์ผู้ร่วมก่อตั้งโคแฟกประเทศไทยนะคะถึงบทบาทของสหภาพยุโรปในการเป็นผู้นำการออกกฎหมาย ข้อบังคับการจัดการแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ
เพราะฉะนั้นยุโรปเองแม้ว่าก็จะเป็นการรวมกลุ่มของประเทศมหาอำนาจแต่ในยุคดิจิทัลเนี่ย เขาก็มีความเปราะบางเหมือนกันในแง่ที่ถ้าพูดถึงเรื่องอธิปไตยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาต้อง depend หรือว่า rely หรือว่าอาจจะตกอยู่ในวงล้อม ของหลายส่วนไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ไปจนถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหรือว่า Data ทั้งหลายที่จะต้องเก็บนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็นที่มาของในการที่ ยุโรปเองคงต้องสร้างจุดแข็งแล้วก็สร้างเงื่อนไข ด้วยหลักการที่เขาเรียกว่าสิทธิมนุษยชนด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยขณะเดียวกันก็เป็นเงื่อนไขในการที่จะคานดุลกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศมหาอำนาจในซีกอื่นๆด้วยนะคะ
ขณะที่กฎหมายที่คล้ายคลึงกันแล้วก็มักถูกนำมาอ้างอิงบ่อยๆนะคะ คือกฎหมาย Network Enforcement Act ของเยอรมนี กฎหมายนี้มีบังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ เน้นเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจัดการปัญหา hate speech เนื้อหาที่ทำให้เกิดความเกลียดชัง ข่าวลวงข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือนต่างๆ ที่บังคับใช้มาในเยอรมนีค่ะ กฎหมายฉบับดังกล่าวมุ่งเน้นกำกับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มขนาดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซเชียลมีเดียที่มีคนในเยอรมนีใช้มากกว่า 2 ล้านคน ในกรณีนี้ไม่รวมแพลตฟอร์มของสื่อที่ทำหน้าที่การนำเสนอข่าวหรือว่าบรรณาธิการ แล้วก็ไม่ได้บังคับใช้กับการแสดงความคิดเห็นของบุคคลทั่วไป แต่เน้นในเรื่องของความรับผิดชอบของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มขนาดใหญ่นะคะ ว่าจะต้องมีระบบจัดการดูแลระบบรับเรื่องร้องเรียนการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดกฎหมายอาญาของเยอรมนี โดยกฎหมายนี้กำหนดว่าผู้ดูแลแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจะต้องลบเนื้อหาที่ผิดกฎหมายอาญาอย่างชัดเจนภายใน 24 ชั่วโมง และภายใน 7 วันสำหรับเนื้อหาที่ผิดกฎหมายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาที่เป็นไปในลักษณะปฏิเสธการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว หรือว่า Holocaust Denial รวมไปถึงภาพอนาจารเด็ก แต่ว่าหากกฎหมาย DSA ของสหภาพยุโรปมีผลบังคับใช้ ก็จะมาแทนที่กฎหมายของเยอรมนีฉบับนี้ค่ะ ที่ผ่านมาการออกกฎหมายต่างๆ แม้ว่าจะเป็นกฎหมายที่มีเฉพาะในยุโรปนะคะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่งผลกระทบทั่วโลกรวมทั้งไทย อย่างกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ผู้เชี่ยวชาญมองแนวโน้มนโยบายแล้วก็ผลกระทบต่อไทยหากกฎหมายการให้บริการดิจิทัลของยุโรปนำมาบังคับใช้จริงค่ะ
ซึ่งประเด็นก็คือที่ผ่านมารัฐบาลพยายามบอกว่าอยากจะมาทำอะไรอยากจะมากำกับดูแลแหละแต่ว่าเนื่องจากรัฐที่ผ่านมาของไทยเป็นรัฐที่ค่อนข้างมีมุมที่อำนาจนิยมแล้วก็อนุรักษ์นิยมสูงนะคะพอจะเสนอแนวทางในการทำอะไรมันก็จะไม่ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนแต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็รู้แหละว่าการไม่ต่อรองอะไรเลยการไม่กำกับดูแลอะไรเลยมันก็มีผลเสียไม่ใช่แค่เรื่องข่าวลวงหรอกว่าเราก็จะเห็นว่าโอ้โหสารพัดที่มันอยู่ในโลกออนไลน์ซึ่งมันต้องการการกำกับดูแล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหวังก็คือว่าเราหวังว่าถ้าเราได้รัฐบาลใหม่ ที่อาจจะนำโดยคนรุ่นใหม่แล้วก็อาจจะมีมุมมองที่ balance นะคะ ก็เข้าใจอนุรักษ์นิยมแต่ก็มีความก้าวหน้าระดับหนึ่งเนี่ยอันนี้จะสามารถสร้างเวทีเจรจาต่อรอง กับ global tech platform ได้ไหมนะคะ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกนะคะว่าที่ผ่านๆมาไทยอ้างอิงกฎหมายหลายฉบับมาจากสหภาพยุโรป แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการนำกฎหมายไปบังคับใช้จริง และสิ่งที่หลายๆ คนอยากเห็นก็คือหากมีรัฐบาลใหม่ อยากจะเห็นการตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยระหว่างรัฐบาลใหม่กับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ โดยต้องการเห็นการพูดคุยตั้งอยู่บนพื้นฐานในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ และก็ความรับผิดชอบของบริษัทขนาดใหญ่ค่ะ